วันนี้ป๋าเล็กจัดหนักพบกับ Triton Athlete Limited Edition ของเก่าไม่ใส่เปลี่ยนใหม่ทั้งคัน แล้วเดี๋ยวมาพบกันครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับช่อง Mitsubishi ตี๋จัดหนัก วันนี้ป๋าเล็กจัดให้ ป๋าเล็กก็จะมาแนะนำรถคันนี้นะครับ Triton Athlete ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ ในรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี MIVEC Clean Diesel นะครับ แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะครับ รถรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ คือสีส้ม สีดำ และก็สีขาวมุกนะครับ ซึ่งสีขาวมุกจะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ในราคาสนนราคาตัวนี้ก็คือ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม แล้วก็สังเกตดูที่ตัวแต่งทั้งหมดในรุ่นนี้นะครับ ลูกค้า request มาเลยครับว่าขอเปลี่ยนทั้งคันจากของเดิมนะครับ ป๋าเล็กก็จัดให้เลยนะครับ ตามมาดูได้เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือสกู๊ปที่ป๋าเปลี่ยนให้นะครับ สวยงามมากนะครับ พร้อมกับโลโก้ Triton Sport ที่ฝากระโปรงนะครับผม ส่วนกระจังด้านหน้านี้ก็คือเป็นของเดิมนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาที่เปลี่ยนให้ก็คือครอบไฟหน้าครอบไฟตัดหมอกนะครับ พร้อมกับครอบกระจังหน้าตัว C นะครับ ส่วนชายล่างตัวนี้นะครับผมป๋าก็จัดให้ก็คือกันชนหน้าสปอร์ตแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับผม มาที่ด้านข้างตัวรถเลยนะครับป๋าก็จัดตัวนี้ให้เลยนะครับ คิ้วล้อพร้อมหมุดนะครับขนาด หก นิ้วนะครับ เป็นสีดำเงา ซึ่งเข้ากับตัวกระจังหน้า เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ
Okay.
มาที่ด้านข้างตรงนี้เลยนะครับ ก็คือล้อแม็กนะครับ จากของเดิมแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่ เป็นล้อแม็กลายดอกไม้พร้อมยาง Monster เอ ที สาม สวยงามมากเลยครับ เป็นแบบออฟโรดเลยนะครับ กระจกข้างตัวนี้ก็คือดำเงาก็คือมาเป็นของเดิมของตัวรถอยู่แล้วนะครับ ที่ป๋าจัดเพิ่มให้ก็คือคิ้วกันศาสตร์นะครับผม แล้วก็ราวหลังคาตัวนี้นะครับ จัดให้สวยงามเลย พร้อมกับเบ้ารองมือจับตัวนี้นะครับ มีโลโก้ไททัน สีดำเงาเหมือนกัน ส่วนลายสติกเกอร์ด้านข้างรถตัวนี้ก็คือเป็นของเดิมนะครับเป็นรุ่น Triton Athlete อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือลูกค้าก็ request อยากจะเป็น roll bar เหล็กป๋าก็จัดให้เลยนะครับพร้อมกับกระบะ liner และเป็น roll bar เหล็กเปลี่ยนจากของเดิมมาทั้งหมด ทั้งหมดตัวนี้ก็คือป๋าจัดให้หมด นะครับ มาด้านท้ายรถเลยนะครับตรงนี้อ่านี่เลยครอบไฟท้ายป๋าก็จัดให้เป็นสีดำเงาเหมือนกันเข้ากับชุดแต่งคิ้วล้อนะครับผมด้านท้ายเลยดูตัวนี้สวยงามมากก็คือกันชนเหล็ก ที่ลูกค้า request มาเหมือนกันป๋าก็จัดให้ทั้งหมดทั้งชุดเลยนะครับมีหูลากติดกับกันชนเหล็กมานะครับไฟสองป้ายตัวนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับสวยงามมากนะครับทั้งหมดนี้ที่ request ที่ลูกค้า request มาทั้งหมดป๋าจัดให้ฟรีทั้งหมดเลยในชุดนี้ก็มาดูด้านในเลยนะครับตัวนี้ในรุ่น Athlete ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับก็คือเบาะนะครับเบาะจะเป็นสีดำส้มนะครับ สังเกตดูพร้อมกับที่เท้าแขนก็จะเป็นสีส้มเหมือนกันนะครับพร้อมกับข้างเกียร์แผงข้างเกียร์ก็จะเป็นสีส้มเหมือนกันนะครับพวงมาลัยตัวนี้หุ้มหนังเดินได้ด้วยสีส้มเหมือนกันแล้วก็แผงข้างประตูนะครับก็จะเป็นเดินได้สีส้มเหมือนกัน ครับแล้วมาดูเบาะรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็คือเบาะปรับด้วยไฟฟ้านะครับ สามารถปรับได้ สี่ทิศทางหกทิศทางได้เลยนี่ครับปรับเดินหน้าถอยหลังสูงต่ำได้เลยครับปรับเอนหน้าเดินหลังนะครับพวงมาลัยรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับก็จะมี cruise control นะครับ ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆได้ควบคุมหน้าจอได้นะครับ สามารถปรับจากบนพวงมาลัยได้ทั้งหมดเลย แล้วในรุ่นนี้นะครับก็จะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาสามารถดูได้รอบทิศทางนะครับมีกล้องถอยหลังครบหมด นะครับ ปรับเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ ครับแล้วท่านลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะได้รถสวยๆแบบนี้แต่งเต็มแบบนี้ป๋าเล็กจัดให้วันนี้พิเศษเลยนะครับกับโปรโมชั่นออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับผ่อนเริ่มต้นเพียงหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยจากเพจมิตซูตี๋จัดหนัก แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mitsubishi ตี๋จัดหนักให้ด้วยนะครับวันนี้ป๋าขอตัวไปส่งมอบรถก่อนนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ